อันนี้เราจะต้องอันนี้ต่อหรือว่าไปเล่นแบบมันต้องเล่นแบบอิสระป่ะเนี่ยในอิสระมันเป็นแบบเลือกเวลาได้แล้วก็เลือกโมดูลได้ว่าจำนวนโมดูลจะเท่าไหร่
เอาจริงแล้วป่ะเราไป เอาสักสามเลยไหม
6
โอ้โห
6เวลาเราโปรแล้วเราหนึ่งนาทีพอ30
หนึ่งนาที
วิแล้วกัน30 วิแล้วกัน
<laughs> พี่จะนั่งคุยกับพี่
<laughs> เอา4โมดูลแล้วกันเมื่อกี้3มันยังไม่ได้เลย หน้าจอนี้สำหรับคุณเท่านั้นห้ามให้ผู้อื่นเห็นเป็นขาดห้ามเปิดคู่มือขณะผู้พูด
เท่านุนเลย จริงเหรอ อะไรคู่หมูอะไรคู่หมูนะพี่อะไรนะ
ระเบิด นั่นแหละอะไรสักอย่างแหละ
<laughs>
มาพร้อมแล้วด้านหน้ามีด้านซ้ายบนเป็นปุ่ม <laughs> โอ้โหเป็นสาย
ผมว่า
มีทั้งหมด6สายเป็นแบบแนวตั้งด้านซ้ายเป็นแดงสลับขาวแล้วก็ขาวแล้วก็น้ำเงินแดงสลับน้ำเงินแดงแล้วก็ขาวสลับน้ำเงิน
แม่งสมุดอยู่ไหนวะ พี่มันถึงเกินหกเส้นแล้วป่ะพี่เอาอีกทีดิ
มี6เส้นเส้นแรกเป็นแดงสลับขาวแดงสลับขาวนะแดงสลับขาวมันจะเป็นสายแบบม้วนๆอ่ะแล้วก็เส้นที่2เป็นสีขาวเส้นที่3เป็นสีน้ำเงินเส้นที่4เป็นแดงสลับน้ำเงินเส้นที่5เป็นสีแดงเส้นที่6เป็นน้ำเงินสลับขาว
พี่ยาก
4 นาที 5 วิ
เอาอื่นไหมมีอันอื่นก่อนไหมมีอันอื่นก่อน
ขวาล่างเป็นสายเคเบิลด้านซ้ายมือเป็นเลข1 2 3ด้านขวามือเป็น A B C เส้นสีน้ำเงินเสียบจาก1ไป
เดี๋ยว
C เส้นสีแดงเสียบจาก2ไป C
แดงสองไปนะแล้วมีอะไรอีกพี่
แค่นี้แหละ
แล้วสามไม่มีเหรอ
3ไม่มี
โอ้โห
3 5 3 4 3 3เร็วๆเอ๊3
แบบผมใส่ แป๊บ
นาที 30แล้วเนี่ย
พี่เปลี่ยนอันน้ำเงินไปต่อบีแต่น้ำเงินไปต่อบีพี่
น้ำเงินไปต่อ B ไม่มันเป็นให้ตัดมันไม่ได้ให้เปลี่ยนเรียบร้อยผิดไปอันหนึ่งแล้ว
เออ เอ้า เรียบร้อย อ๋อโอเคแล้วไงน้ำเงินสายไปสายไปน้ำเงินเส้นที่สองสามสี่อ่าอันนี้ไม่ใช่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 
3นาที 7วิเหลือ2นาทีแล้ว เร็วๆโอ้โหจริงจังขำอีก
ตัดแดงตัดแดงตัดแดง
ก็ตัดน้ำเงินไปแล้วแดงก็ต้องถูกดิวะ แม่งเอ้ยเอาด้านหลังมีด้วยด้านหลังมีเป็นตรงกลางข้างบนแล้วก็เป็นคอระฆังทอทงซอโซ่รอจุลาและผอพึ่ง เร็วๆอย่ามุดขำ
มีอะไรบ้างนะขอระฆังทอทง
เร็วๆ
สอสลาแล้วเผาพึ่ง
ไม่ใช่คอระฆังทอทงซอโซ่รอจุลาแล้วก็ผอพึ่งไปเอามาจากไหนวะน่ะ
โอ้ยจอยต่อไปท
มันจะวางระเบิดทำไมวะเนี่ย
<laughs>
เร็วๆพี่โอ้โหหยิบวางระเบิดแล้วเนี่ยโลกแล้วเนี่ยเร็วๆมันบอกให้ keep talking เนี่ยนี่มันเหลือ2นาทีเหลือนาที 40แล้วเนี่ยเอ๊
พี่ มันหารอจุฬาไม่เจอ
รถจุลาตัว V อ่ะ
รอจุฬา
ตัว W อ่ะ W มีหางอ่ะเร็วๆ
ไม่ใช่ มันเป็นภาษาไทยโอ้แม่งเลยบรรจงชมเชยไฟแรงตักกลมเนี่ยตากปลาลมตักกลม <laughs> อะไร
นาที 20 วิ โอ้โหจะตายห่าแล้วมันจะขำอยู่นั่นน่ะ
มันไม่มีมันหา ยากจังวะ
โอ้โห
<laughs>
เร็วๆดี1 นาที ชิบหายแล้ว57แล้ว
ไม่ทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย มันมาแล้วนะ
56 55มันเป็นแบบมันคือกดขึ้นลงเพื่อเปลี่ยนรหัสแล้วกดส่งอ่ะ
พี่ อ๋อ
โอ้โหอ๋อตอน45วินาทีสุดท้ายเร็วๆ
เออ พี่ลองเลื่อนนี้ลองเลื่อนไอ้อันแรกมันมีตัวอะไรบ้างพี่
คอเป็นคอละคอละคังแล้วก็รอเรือถอฐานสระอาตอปตัก
เออ เออ กับปะตักปะตักอย่างเงี้ยโอเค
ชิบหายละ17วิ16 15 14เร็วๆแอร์13 12 11เร็วๆแอร์ 10
พี่พี่ คำว่าธรรมะพี่หาคำว่าธรรมะไล่หาคำว่าธรรมะเลยพี่
9 ทำธรรมะ ทำ
ธรรมะใช่แล้วทำไหมอ่ะ
มันจะทำมะยังไงวะ
พอ ได้ไหมพี่ <chuckles>
มีอยู่4อันเสร็จอันเดียว
<laughs> แม่งเอ้ยน่าจะปิ้นออกมารู้แล้วใจปิ้น <chuckles>
มาแล้วทางขวาบนมันเป็นขวาบนมันเป็นตัวเลขคือมันจะมีหน้าจออยู่แล้วมีเลข1อยู่แล้วก็ด้านล่างมันจะมีปุ่มกดเป็นเลข2413
เอามาแล้วเหรออ่ะ อ๋อโอเคหนึ่งแล้วก็2 4 1 3 <coughs>
อย่ามัวแต่กระแอมเร็วๆเข้าเหลืออีก4 นาที30 แล้วเนี่ย
หันคอหันคอ กดตำแหน่งที่สองกดตำแหน่งที่สองพี่ตำแหน่งที่สอง
ตำแหน่งที่ 2จากซ้ายหรือขวา
จากซ้ายจากซ้ายทุกอย่างพี่จากซ้ายให้หมดพี่จากซ้าย
ถูกแล้วยังไงต่อ
<laughs> โอเคแล้วก็ให้กดปุ่มที่มี
เป็นเลข 1 4 2 3 1
กดที่มันเป็นเลขสี่กดเลขสี่กดเลขสี่
เลขที่เป็นเลข4 โอเคถูกเลข3เป็นเลข3แล้วก็เป็น4 2 3 1
แล้วกดเลขสี่อีกรอบนึง
ผิด
ฮะ
รอบนี้เป็นเลข1แล้วก็เป็น3 4 1 2
โอ้ไม่ไงหยิบเอาปากกามาจดเลย
ยังไง
ตัวเลขข้างบนตัวเลขตรงหนึ่งนี่คือเหมือนเดิมใช่ไหมพี่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนาะ
เหมือน อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนกลับเป็นเลข1
อ๋อเอาเมื่อกี้พี่เลขหนึ่งเหรอพี่บอกเขา
เมื่อกี้บอกว่าเป็นพี่บอกแล้วว่าเป็นเลข3
ก็รอชิบหายแล้วอ่ะเลขหนึ่งอ่ะงั้นกดเลขสี่กดเลขสี่กดเลขสี่
3 4 1 2 เริ่มใหม่เลยเนี่ยข้างบนเป็นเลข4แล้วก็2 4 1 3
4 2 4 1 3 อ่ะพี่ตายเมื่อกี้กดตำแหน่งไหนพี่เลขสี่ตำแหน่งสองปะ
3 นาที 20 อ้าวชิบหายแล้วน่าจะใช่มั้ง
อ่ะใช่อ่ะเลขตำแหน่งสองตำแหน่งสองกดตำแหน่งสองพี่
ถูกด้วยโอเค
เอาไปต่อไปต่อเอาเลขอะไรเลขอะไร
เลข4เลข4เป็น1 4 3 2
อ่ะกดเลขสี่กดเลขสี่
เลข4เลข4รัวๆเลข4ต่ออีกวะ
<laughs>
ข้างบนเป็นเลข1แล้วข้างบนเป็นเลข1 แล้วก็3
เออ
1 2 4
3 1 2 4ผมนึงเอาไปเขียนแป๊บโอ้โห กดตำแหน่งสองเลขหนึ่งกดเลขหนึ่ง
เลข1โอเคถูกแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นเลข4เหมือนกันแล้วก็ 1 3 4 2 2 2 นาที 23 ฮะ
เออ อ่ะขั้นชิบหายแล้วขั้นสาม ตอนขั้นสามแล้วกดมันบอกให้กดตำแหน่งตอนที่ขั้นที่สามพี่ขั้นที่สามกดตำแหน่งไหนตำแหน่งสองปะ
ขั้นที่ 3กดตำแหน่งไหนหมายถึงอะไรนะขั้นที่3กดตำแหน่งไหนน่าจะ2มั้ง
เอองั้นตำแหน่งสองพี่กดสองเลยตำแหน่งสองเอ้าเฉียแล้ว
ผิด 1เลข1แล้วก็เป็น3
เออ
1 4 2แม่งเหลือ2 นาทีแล้วเนี่ย
3 1 4ตำแหน่งสองตำแหน่งสองกดหนึ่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 ง
1 1 1แล้วก็เป็นเลข2 3 4 2 1 เร็วๆนาที 39 38 37 36 35 34
เออ ไงเลขสองเลขสอง กดตำแหน่งสองตำแหน่งสองกดเลขสี่กดเลขสี่เลขสี่เลขสี่
เลข 4โอเคแล้วก็เป็นเลข3 3 4 1 2
ตำแหน่งสามตำแหน่งสามเลขหนึ่ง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 
โอเคเป็น เลข4 4 2 3 1 เหลือไม่ถึงนาทีแล้ว
เออ กดตำแหน่งสองเลขสองเลขสองเลขสองกดเลขสอง
โอเคเป็นต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นเลข2 2 3 1 4
เนี่ย อย่างเอ้ยอย่างเงี้ยเออเลขสามเลขสามกดเลขสามกดเลขสาม
เอือ
เอือ
เลข3
อ้าว แม่งเอ้ย อ๋อกดตัวเลขให้เหมือนกับข้าง <laughs> อันนี้แม่งใครจะจำได้ว่าไอ้เวร <laughs>
สาเหตุการระเบิดคือความจำนะครับ
<laughs> โอ้โห ให้จำห้าขั้นตอน
มาสลับตำแหน่งได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิเอาให้ผ่านก่อนค่อยสลับ
แล้วมันจะผ่านไหมวันเนี้ย
ผ่านผ่านขออีกทีขออีกทีขออีกที
หรอ
เอาใหม่พี่เอาใหม่ <chuckles>
แม่งเอ้ย
พี่เอาคันคอหมดแล้วเหรอพี่
คันเหมือนกันเนี่ย
<chuckles>
เป็นโอ้เอาอันขวาล่างก่อนแล้วกันเอาเป็นซ้ายล่างก่อนง่ายง่ายสุดซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างเป็นเส้น3เส้น
อ่า อะไรอะ
แดงอยู่บนสุดเลยแล้วก็2เส้นล่างสุดเป็นสีขาวถ้ายังผิดอีกไม่รู้ว่าไงเลยอันเนี้ย
แดงขาวๆเนี่ย <laughs>
เร็วๆซ้ายล่าง
อ่ะเส้นสุดท้ายพี่ตัดสีขาว
เหรอ
เออ
โอเค ถูกโอเคโอเคขวาขวาขวาล่าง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 เป็นปุ่มสีปุ่มปุ่มสีปุ่มนะเป็นไตศูนย์ตีศูนย์ตีศูนย์ตีศูนย์แล้วก็ขวาบนขวาบนเป็น
โอเคโอเคโอเค ปุ่มที่ปุ่ม เออ ตีศูนย์ตีศูนย์
E E E แล้วก็มีจุด2จุดข้างบนเป็นตัวตัวอ้าปากอะแลบลิ้นอะซ้ายล่างเป็นไม่เท่ากับ
โอเคโอเค อันเดี๋ยวก่อนไอ้แลบลิ้นแลบไออีเมื่อกี้มันคือหันตรงข้ามใช่ไหม
เอ้ยไฟดับชิบหายแล้วไฟดับเร็วๆ
ฮะ ฮะไฟดับเอ้ย
ขวาไฟดับอีกเชยเร็วๆขวาขวาเป็นตัว E ตัว E นั่นแหละมีจุดอยู่ข้างบน2อันลูกตามีลูกตาอยู่ข้างบน
เออ เออแล้วก็ต่อ
เอาไฟติดแล้วซ้ายล่างซ้ายล่างเป็นไม่เท่ากับ
อ้าว ไม่เท่ากับไม่เท่ากับ
เท่ากับแล้วมีขีดขั้นตรงกลางอ่ะ
โอ้ไหนวะ <chuckles>
มันคือรอยเย็บแผลอ่ะ
อ๋อโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แม่งเฮ้ยขวาล่างเป็นตัว
<chuckles>
N N มีรอยยิ้มอยู่ข้างบนอ่ะตัว N ที่มีรอยยิ้มอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเคกดอีก่อนกดอีก่อนกดอีก่อน
E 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 O ใครมันตั้งนาฬิเดี๋ยวใครมันตั้งนาฬิกาปลุกวะเนี่ยแป๊บแม่งแม่งเฮ้ยตัว
อียิ้มอียิ้ม ตั้งแต่กราฟปกวะเนี่ย
E ก่อนนะ
<chuckles> อีก่อน
E แล้ว
แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับอ่ะ
แล้วก็ตีศูนย์
ตีศูนย์แล้วก็ N โอเค
เออแล้วก็ N เออ
โอเคแล้วก็ซ้ายข้างบนข้างบนตรงกลางตรงกลางบนตรงกลางบนเป็นไอที่แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อหาคำอ่ะอันแรกเป็นอันแรกเป็นรอเรือแล้วก็มอม้าขอระฆัง
เป็นไง เอาเหมือนเดิมเลยโอเคโอเค รอเรือรอเรือรอเรือมอม้า
มอม้าแล้วก็ต่อเต่า
พี่รอเรือพี่ลองแบบกดไล่ลงมามีอะไรบ้าง
มีตอประตักงองูนอหนูทอทง
ตอประตัก งองู งอหนู
แล้วก็ทอมันโทใช่ป่าวะทอมันโทว่าทอมันโทใช่ทอมันโททอทหารที่มีหัวหยักอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ย โอ้โห โอ้ยอย่างยากเลยแล้วมอม้าลงมามีอะไรบ้างดูหน่อยมอม้าลงมา
มอม้ามีสระอะแล้วก็พอพานสอเสือฟอฟันบอยไม้มอม้า
อ่ะ สอเสือ ไอฟอฟัน โอเคพี่หาคำว่าระบายได้ไหมน่าจะเป็นระบาย
ระบาย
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 ใช่ ระแบบระรอเรือ ไม่ระบายก็ระบายสักอย่างอะ <chuckles>
ไม่มีเลยไม่มีบอใบไม้เลย
อ่ะอันที่สามมีอะไรบ้างตัวที่สามมีอะไร
อันที่สามคอระคังนะพอพานนอนหนูวอแหวนชอช้าง
อ่า วอแหวนชอช้าง
พอสำเภา
โอ้แม่งเอ้ยยังหาอะไรคำเออ
ระนาดเปล่า
เออพี่มีคำว่าอะไรไม่ได้
ระนาดได้มีตอประตักด้วยสุดท้ายมีตอประตักด้วย
ระนาด ระนาดพี่ตองประตักไปแล้วพี่เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้อะนอนหนูก็มีนะเอ้ยดอนเด็กก็มีนะระนาดดอนเด็กก็มีนะแบบแนวระนาดอะแนวระนาดอะ
<laughs> โอ้โห หรือว่าธรรมะอีกรอบวะไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ทำเร็ว
โอ้โหคำมันเยอะมันยากมันแยกละนาดพี่ละนาดได้ไหม
มี 22 เนี่ยตอนหน้าตอนโดเด็กเหรอสุดท้ายโดเด็กเหรอ
ละนาด ละเด็กดิละเด็กละเด็กดิ
เอ้ยถูกด้วยว่ะเอ้ยผมเก่งยังวะเออมันม
แล้วตบหนักเลยี
อีกบอกว่ามันไม่มีแล้วว่ะมันมีขวาบนเป็นจุดชนวนสีเหลือง
เอ้า จุดชนวนคือเป็นปุ่มใหญ่ๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ปุ่มใหญ่ๆจุดชนวนสีเหลือง
คำว่าอะไรจุดชนวนเหรอคำว่า
ใช่จุดคำว่าจุดชนวนเลยขวาบนน่ะเป็นปุ่มให้กดจุดชนวนอ่ะสีเหลืองปุ่มสีเหลือง
เออผมพี่มีอันนี้มีใบกี่ก้อนระเบิดมีใบกี่ก้อน
มีแบตทั้งหมด แบตเล็กแบตเล็กแบตเล็ก4แบตใหญ่1
แถบอักษรแถบอักษรตัวอะไรพี่
ฮะ
แถบอักษรเป็น
แถบอักษร
อ่า
LQ 8 Z C6 25 วิ
โอ้โหชิบหายแล้ว
LQ 8 Z C6
พี่ให้กดกดค้างจนกว่าจะมีเลขห้าอยู่ใน
โอ้ยเชียแล้ว5
เวลา
วิสุดท้าย10 9 8 7 6
5 วิ โอ้
5ผิด
เอ้า
เอ้าเลข3เฉย เย้ไม่รู้กูกดปล่อยมั่วๆก็ถูกวะ
เอ้า
<laughs> เลข5ยังไงวะเอ
อะไรวะ ก็ไม่บอกแถบอ๋อไฟแถบไฟข้างๆมันไม่ใช่สี
แถบสีข้างๆไฟยังไงนะ
<laughs> มันบอกว่าตอนที่กดปุ่มอะแถบไฟตอนที่กดมันจะขึ้นนะพี่ไอแถบสีอะ
สีแดง
เออต้องกี่ผ่านไงวะเมื่อกี้โหเป็นไงสุดยอดว่ะดูมันดีจริง
มันคือต้องเป็นเลขอะไร
<laughs> มันต้องมีหนึ่งอยู่ในนั้นพี่
มี1ก็แย่แล้ว 3.72 เนี่ยนะมีเลข1
<laughs>
โอ้โหเป็นเลข1ก็ตายพอดีอะ สรุปมันต้องเป็นเลขอะไรเมื่อกี้
ก็มันต้องเป็นเลขหนึ่ง
มัน 3.72 มันมีเลข1ที่ไหนเล่า
เออเขางงนี้เลยพี่
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงรอดได้ไงวะ
สุดยอดเลย coordinate
<chuckles>